สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ มื้อนี้พาเด็กน้อยออกมาย่างเนาะค่ะ อากาศก็บ่เย็นปานใดค่ะ ร้านค้าปกติคนจะหลายเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้คือจั่งว่าเนาะค่ะ ที่ไหนก็เงียบ พี่น้อง เงียบไปหมดค่ะ พาน้อยน้อยย่างออกกำลังกายก่อนค่ะ มาพี่ลูกมา ออกกำลังกาย
Nei.
อากาศดีค่ะ อืม พู้นบ้านตีหลังสีแดงพู้น <laughs> อ้อมมาทางนี้ ทางสนามเด็กเล่น ทาง อ่า ร้านค้านี่ค่ะ
Det, det er like det
ข้างหน้าน่ะค่ะ เมื่อก่อนมันเป็นตึก อ่า ของคอมมูนเนาะค่ะเนาะ
Hæ?
เป็นเหมือน อ่า อ่า สถานที่เหมือนอำเภอน่ะค่ะ
Ja. Rumpesluttene
แล้วตรงนั้นก็จะเป็น
dør.
อ่า เหมือนเป็น อ่า เขาเอิ้นก็โรงบาลเนาะ
Ja, den der har jeg.
Svømme under vannet.
อืม
Var mamma når vi for borti der og
อะไรลูก
We start to swim on the water.
så
อ๋อ ได้ เดี๋ยว
Heter Fossekall.
ไหนให้หมาดูซิ
Jeg så en der.
You take uh, this uh,
อ๋อ
mark from uh, from uh, fly, you know.
เนี่ย นั่น ไง นก อุ๊ย
Heter Fossekall.
อืม
You can see me, you go inside water and start here.
อะฮะ
You see some.
ออกกำลังกายกันค่ะพี่น้อง อย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบ เพราะมันดูด อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เด็กน้อยเล่นอยู่สนาม มันโดด <laughs>
สวัสดีครับ
เอามา
I must sit down there.
อืม
Like navnet til den.
Der, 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 der. Jo, bare kikke på her på bra, ok? Ikke jo, bare kikke på brødra, please. Please.
<laughs> สละนกเมื่อกี้น่ะ โอ้ พู้นค่ะ <laughs> มันโดนระวัง มันโดนระวัง หน่วยอันนี้ค่ะ หน่วยสน ดูซิมีปลาบ่ค่ะ <laughs> มีปลาไหมปกติแล้วมันสิแนมเห็นปลาเนาะค่ะ ข้างล่างนี่เนาะ น้ำใสๆ แต่ก็เย็นมากค่ะ อืม หน้าร้อนก็ไคอยู่ค่ะ ถ้าหน้าร้อนก็มาเล่น พาเด็กน้อยมาเล่นอยู่แถวนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะ ไปไหนบ่ได้ อยู่แต่บ้านค่ะ อืม แต่ละ สิเห็นนก นกตกปลามันไสเมื่อกี้ น้องวันนี้ก็ถือว่าพาพี่น้องมาย่างเล่น ออกกำลังกายเอาบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ
Hallo.
Heia! Og vent litt på dere mamma. Ikke ikke.
Ja.
Ja, den, ja.
Altså.
หืม
Det er sant, det er plutselig.
Husker du? Uh, vi går bruke sopp her.
Så. Ja. Det var steinsopp.
<laughs>
Steinsopp.
โอ้ยอน <laughs> โอ้ มันดูด
Water,
<laughs>
you better put.
Bare gå bak.
<laughs> นะคะพี่น้องเห็นบ่ย้อนย้อนลิซ่าว่าเฮ็ดแต่นะผักกูด <laughs>
It's the wind.
เดี๋ยวแต่พี่น้องเห็นบ่นะคะไอ้ตรงนั้นน่ะปลาผักกูดเด้อค่ะปลาผักกูดนะเนี่ยเดี๋ยวหิมะละลายจะพาพี่น้องมาเก็บตรงนี้ละค่ะเพราะเดี๋ยวท่านนี้มันจะออกก่อนอืมเนี่ยค่ะเต็มอยู่ปลาผักกูดนี่อันนี้ก็แมน
Takk for det.
ฮะเนี่ยอันนี้ปลาผักกูดค่ะพี่น้องเห็นบ่
Nei, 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 nei.
อืมเดี๋ยวก็อันนั้นค่ะเดี๋ยวเก็บแล้วเนาะทำมันได้นั่นแดดดีๆค่ะอากาศอุ่นๆแล้วเขาก็ออก
Mm.
ถนนเส้นนี้เขาเจ้าเฮ็ดให้คนเดินออกกำลังกายค่ะ
Skal prøve.
รถรถบ่สามารถอ่าขับได้เนาะมีแต่ย่างแล้วก็ปั่นจักรยานได้ค่ะ
Det er hvert fall hun, ja, eller
<laughs>
Ja.
อืม
August is very hungry. You must eat now.
Okay, you sit eat. <laughs> He he take food.
Bare sitt oppå, oppå bakpå.
<laughs>
Der, ja.
Yeah.
Skal du gå og pisse sammen med August?
<laughs> ไหน
Vi skal få litt snø.
โอเค We go มามา go ดูผักกูดกันเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใบผักกูดกันค่ะ
August pisser, så gå og pisse sammen med August.
หน้าร้อนตีนี่แหละย่างมาเลยเก็บตรงนี้แล้วกับลูกอืมพี่น้องเข้าไปได้บ่นี่ตรงนี้ดงผักกูดเพิ่นว่านี่ค่ะเห็นบ่สังลามอยู่เดี๋ยวถ่ายรูปกันพี่น้องอืมงามเนาะมันเป็นเหมือนปีกนกนะคะเป็นสัญลักษณ์ของผักกูดเนาะผักกูดฝรั่งเพิ่นว่าเต็มหมดฝั่งทางพู้นแม่นหมดค่ะฝั่งทางพู้นเนาะแม่นหมดข้างริมทางข้างข้างลำธารน่ะแม่นหมดเลยค่ะพู้นยาวไปพู้นเขาจะมักอยู่ข้างลำธารค่ะหม้องมีน้ำไหลผ่านหม้องแฉะๆเนาะโอกุดโอกุดนั่งกินอันหิวว่าซั่นนั่งกินก่อน <laughs> ขาวบ่เนาะพี่น้องขาวเนาะ <laughs> ขาวหิมะ
Ja, kanskje jeg hansker. Noe mellom flekkene, kanskje?
อืม
Putta du den nedi sekken du må få? Hæ? Jeg skal putte.